สวัสดีครับทา ทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินตำหมึก ลูกหมึก <laughs> ลูกหมึกกระดองพี่น้อยใส่พอดีครับที่จริงมันใหญ่กว่านี้เด้เอามาลวกบาดนี้แวบลงหน่อยก็เก่าแล้วจะมี กุ้งกุ้งย่อ ผักกาดกรอบแล้วก็ ผักบุ้งมาพี่น้องขนมจีนพร้อมพี่น้องมาโอ้มันนี้ผมใส่ขนมจีนพร้อมเห็นน้ำมันแบบ น้ำปลาร้าแบบโอ้มันดูดน้ำไปหมดเลยพี่น้องขนมจีนดูดน้ำไปหมดเลยมามาแซ่บๆกันพี่น้องมา ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าละแปดหมื่น subscribe แล้วครับ ในแฟนเพจนะครับเดี๋ยวให้ตังค์ผมออกก็ผมจะหาแนวมาฉลองพี่น้องอาจจะเป็นพวกอาหารทะเลพวกผมอยากกิน พวกหมึกทาโกะอย่างที่น้อยพี่น้อง มันก็ราคาสูง <laughs> กับว่าเป็นอย่างพี่น้องเนี่ยดน ดนดนซื้อเทียนะพี่น้องนะมาอาจจะเป็นแต่ว่ากับท่านในฟันทงว่าเป็นอีหยังนะครับพี่น้องนะมาเดี๋ยวให้เงินออกก่อนภายในเดือนนี้ละอีกฉลองอยู่ดอก <laughs> มาเดี๋ยวแซ่บกันพี่น้อง โอ้ยคือน่ารักแต่ว่าหมึกน่ารักพี่น้องน่ารักน่ารักเอาต่อไอแตะอยู่ อืม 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 เผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บเสยพี่น้องมามามา อืม ขนมจีน อืม โอ้ เกือบสมัครพี่น้อง อืม อืม จำนี่พอดีกิน พอดีข้ามเลย อืม มึกน้อยมึกน้อยลูกมัน อืม อืม สามสิบบาท อืม อืม แซ่บของเพิ่นอยู่ อืม โอ้ย กินยากแท้เส้นเนี่ย อืม อืม น้ำเนี่ยแซ่บปะ อืมครับ น่ารัก อืมเนาะ ปูเข้ม เกลือยังบ่เข้มซ้ำอยู่ สมัยตะกี้พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ห่าง เขาบ่หาบางห่างเขาบ่หาอ่อน ส้มตำไอ้ปลาร้าขึ้นฟุตเด้ เป็นงานห่าง ไปขายโจกอยู่ห่างเอ็มโพเรียม เบ้อไอ้โซ่เด้อ ขายโจกกับเราเลื่อนหมูโจกจุฬาพี่น้อง สิบกว่าปีที่แล้วพุ่นล่ะผมอยู่เฮ็ดห่าง โจกจุฬา เอางานตั้งแต่เจ็ดโมง เออสี่ทุ่มครึ่ง ร้านข้างๆจะเป็นร้านส้มตำไก่ย่าง มีลูกค้ามาสั่งมีปลาร้าบ่ยังมี มันกินแห้งนะพี่น้องเขาบอกเอาขึ้น นี่จะตำปู นี่แหละ นี่กับปูตัวดำๆเข้มๆทีละใส่แท่นปลาแดก โอ้แซ่บด้วยกันพี่น้อง ให้หมู หมูตำให้กิน เลือกเอาตัวดำๆแบบตัวแม่แม่ตัวดำๆมันสิตำระบาดมันจะออก น้ำดำๆที หรือน้ำปลาร้าแซ่บ แต่ก็บ่มีปลาร้า เขาบ่ใส่ปลาร้า กลิ่นมันแรงผมว่าโอ้มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ ผู้มือเนี่ยมันมีปลาร้าต้มพวกสำเร็จรูปมันกินบ่แห้ง เขาก็ให้ใส่เลย เมื่อกี้ขึ้นห่างบ่ได้นะ แล้วแต่หา ขายของกับไปแลกกันกินในฟูด อยู่น้ำฟูด ข่อยขายโจ๊กเจ้าขายเกาเหลาเจ้า ขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทย อาหารญี่ปุ่นกันแลกกัน <laughs> แต่แกบ่หูเด้ <laughs> แต่แกหูโดนด่าเด้ แลกกัน เพราะว่าร้านเจ้าของกินจนเบื่อเนาะ พวกโจ๊กพวกเกาเหลา ข้าวต้ม อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ส่งซิกกัน <laughs> จัดไป ผมกินกระเพาะปลาเป็นก็ย้อนเฮ็ดงานห่างล่ะ ได้กระเพาะปลาแท้ได้ไหมน้องของแท้โลแล้วหลายหมื่นเป็น ว่า เป็นหมื่นแล้ว กระเพาะปลา พูดถึงชีวิตในห้างนะพี่น้องเนาะ กินข้าวในล็อกกับอะไรเนี่ย ต้องไปพัก แคนทิน มันจะกินบ่ได้ค่าฟ้าบ่ <laughs> เลยกินแล้วเนาะ ถือปั๊บทีละห้าสิบบาทกัน กันหัวหน้ามาเห็น บางทีมันก็มาปรับดอก มันก็ทำท่าว่า <laughs> มาขอ มาขอโจ๊กมาขอก็เราไปเทศแน่ ก็หู้กันล่ะ ก็อารมณ์อร่วยกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่า บางที่ก็อารมณ์อร่วยหลายก็ได้ใจ บางคนนะ เป็นหัวหน้าคนเนี่ยลำบากเหลือเกิน ต้องใจแข็ง ผมเป็นมาแล้วผมที่ตนคน <laughs> สงสาร ศูนย์ศูนย์อยู่ดาดาอยู่ แต่ว่า มันคือจังมีเหี้ยวน้ำเลยพี่น้อง เหี้ยวนี่นี่ ยำถือเหี้ยว อืม ว้า เบิร์ดเห็นบ่เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอ่ะน้อง ตรงนี้ไม่กินเล่น <laughs> ไปคุยไปกับเพื่อนดีพี่น้อง ชีวิตงานห่าง ลำบาก ตื่นเช้าเลิกดึก ยืนอยู่มัดมือ ฮะ พี่น้องท่านใดอยากไปสัมผัสกับไปสมัครงานห้างเด้อ <laughs> แต่ว่าผมไม่ไหวแล้วทุกมืออายุหลายแล้วยืนไม่ไหวหรอก ปวดขา ทั้งเก่าทั้งไขมัน ทั้งกระดูกทับเส้นเอ้ย สารพัดโรคอ่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ เขาท่าเอื้อนพี่น้อง ใส่กับขนมจีนใส่กับปลาหมึกต้นน้อยๆทำนี่พอดีกินพี่น้องยำคำหนึ่งพอดีเอ้า คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม